ได้เริ่มกันเลยนะคะโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะหนูชื่อนางสาวจุฑามาศชูช่วยนะคะ หรือครูใหม่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำช่อบุเก้นะคะ ช่อบุเก้เนี่ยเราสามารถช่อบุเก้ในข้างหลังจะเป็นเข็มกลัดนะคะ สำหรับติดตรงเสื้อนะคะ ก็สำหรับเวลาเราต้อนรับประธานหรือว่างานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้ช่อบุเก้เนี่ยติดตรงเสื้อได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวหนูจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยขาดไม่ได้ก็คือดอกไม้นะคะ ก็คืออย่างที่ครูจิ๊บบอกว่าใช้ได้ทั้งดอกไม้สดและดอกไม้แห้งนะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้แห้งหรือดอกไม้ปลอมนะคะ ค่ะ เราจะมีวิธีการเลือกดอกไม้อะค่ะ เราจะเลือกดอกที่เป็นดอกใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเป็นฐาน ค่ะ ให้เด่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้แซมๆเล็กๆก็จะมีดอกเล็ก แล้วก็มีใบไม้นะคะ ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
หลังจากนั้นริบบิ้นค่ะริบบิ้นเนี่ยสำหรับผูกโบนะคะ เข็มกลัดค่ะ แล้วก็ครีมตัดลวด แล้วก็อันนี้เป็นกรรไกรนะคะ ใช้ตัดริบบิ้น แล้วก็ใช้ตัดใบนะคะ ปืนกาวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแท่นกาว แล้วก็อันนี้เป็น floral tape ค่ะ floral tape เนี่ยสำหรับพันตรงก้านนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ อันนี้หาดอกไม้มาหนึ่งดอกเพื่อเป็นดอกตรงกลางนะคะ หนูจะใช้ดอกใหญ่นี้นะคะ